โอ้ วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็จะมาเที่ยวสวนสนุกกันค่ะสวนสนุกก็มีของเล่นเปิดใหม่มาก็คือ นี่เลย ของที่หวาดเสียวที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามานั่งพักก่อนแป๊บนึง นั่งสบายมาก นี่เดี๋ยวมาดูแผนที่ โอเคแผนที่ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นม้าหมุนกันเลยม้าหมุนเปิดเอวดิดึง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 โอเค นี่เดี๋ยวเราไปเล่นรถบัมกัน รถบัมก็มีอัปเดตใหม่มาเป็นที่คนขับนั่งสนุกสนุกนั่งตรงสีฟ้าแล้วกันตึงบุ้ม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  เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กัน เราจะมาลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราต้อง เร็วมาก โอ้จบแล้ว <laughs> เร็วมาก เอาใหม่ทุกคน ไปไปไป ไปมือ
โอ้
ช้าๆนะ
เต็มเลย
ตื้อดื้อดื้อ เร็วที่สุดดื้อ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  กระเด็นเลย เราเอาของรถเขากลับมาให้ด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรา ตอนนี้ก็เที่ยวสวนสนุกครบทุกอันแล้วแต่เมื่อกี้ดูไม่ทันเลยต้นไม้แบบ งั้นเรานั่งอีกรอบนึง ช้าๆประมาณนี้ก็ได้ เห็นต้นไม้
เต็มเลย พี่ปาน
เห็นต้นไม้สี
รถไฟเต็มเลย
เย่ในที่สุดก็จบลงแล้วเราเห็นแค่ต้นไม้สีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวก็ จะนะ
โอ้ พี่ปานดูรถไฟสิ
เดี๋ยวเราจะสร้างอะไรกันต่อดี โอเค รู้เลยว่าจะสร้างอะไร นี่ รถจะมาแล้ว
โอ้
นี่เดี๋ยวเราก็จะสร้างเป็น เป็นเกี่ยวกับเมืองกระบองเพชรสำหรับสวนสนุกที่เราจะมาเล่นกันคราวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็สร้างอันนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างแค่ รางนี้เท่านั้น นี่แล้วก็กด ตรงๆเลย อันนี้ตรงอย่างเดียว
เที่ยวเลยโอ้
คงสนุกมาก แล้วจะต้องมีรางทัวร์ด้วยนะคะทุกคน นี่ต้องตรงเยอะๆ เพราะว่าเราจะสร้างทะเลทราย นี่พอดี ประมาณนี้เราก็จะต้องตรง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงนิดเดียว
พี่ปานนี่คืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยรถไฟเต็มเลย รถไฟขบวนหนึ่งมันขับไปมา ย่อ อุ้ย มันต่อตัวกันขึ้นไปเลย โอ้ โห
ทำไมไม่ต่อที่พื้นล่ะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยออบบี้อะไรเนี่ยพี่ปานนี่มันออบบี้อะไรเนี่ย นี่มันออบบี้อะไรเนี่ย มันกำลังสร้างอยู่สิออบบี้อะไรก็ไม่รู้
รอดไหมเนี่ยติดตรงนี้แน่เลย เพราะฉะนั้นจะต้องลบไปหน่อย
อู้ รางสีใสเลย รางรถไฟสีใสเลย โอ้
เครื่องเป็นบล็อก สี
พี่ปันสังเกตไหมว่าพี่ปัน
อย่างนี้แหละ ครับครับ
สังเกตไหมว่าตรงนี้มันเป็นสีใส พี่ปัน
สังเกต ครับครับครับเห็น
มองมาตรงนี้สิมันเป็นสีใสเนี่ย
ครับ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 
เพราะเราไม่ทำ
ครับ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 โอเค
ย่อ
แล้วก็สิ้นสุดตรงนี้ เรามาลอง มันเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสร้าง
โอ้ยรถไฟเต็มเลย
บองเพชร
โอ้เอะเอะเอะ
เราจะสร้างเป็นกระบองเพชรนะคะเพราะฉะนั้นกระบองเพชรนะคะมันก็จะเป็นก้อนๆอย่างนี้
โอ้ โอ้ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ประมาณนี้นะคะก็คล้ายๆอยู่
อุ้ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดนี่ใช้ได้เป็นต้นกระบองเพชรที่เท่มากตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ้าว เพียบ
นี่
เพียบเลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ ก็จะต้องใส่เยอะๆเล
พี่ปานมันเพียบเลยนะ
ย
รถไฟเพียบเลยเนี่ย
เอ้ย เอ้า ทำไมบล็อกหายไปอ่ะ เอ้า อะไรของมันอ่ะทุกคน
เดี๋ยว อุ้ย
อยู่ดีๆเมื่อกี้บล็อกก็หายไป สงสัยมีคนเข้ามาในที่ที่ของเรา
นี่ไง
เห็นมีผู้เล่นในแมปเลย
นี่แน่
ไม่เป็นไรเปิดมาแล้วก็เปิดให้เขามาเลย
นี่แน่ บ้า โอ้ นี่คืออะไร
นี่เป็นกระบองเพชรที่ สูง ทำไมไม่ลง ตรงนี้
โอ้โห
ตรงนี้ต้องลบทิ้ง
พี่ปานมาดูอะไรนี่มา พี่ปานมาดูนี่สิ นี่มันอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมันไม่ยอมลงไปข้างล่าง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยไม่เป็นไรตรงนี้ไม่สร้างก็ได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย กินไข่ต้มซีพี ไปกันเลยจ้า
อุ้ย
หมีนหมีนโอ้ยอย่าอย่าอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วไอ้ บอกแล้วมึงอย่าเร็วตกไปแล้วนะ
โอ้
อย่าแรงเกินไปโอ้ไม่ทันอีกแล้ว
อุ้ย โอ้
โอ้แล้วดูมีย้อนกลับด้วย โอเคก็คลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันค่ะ
พี่ปานนี่มันเมืองรถไฟ